คุณผู้ชมครับกรณีที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นี่นะครับหวังว่าคงจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหญิงวัย 57 ปีผู้หญิงคนนี้นะครับเธอวิ่งออกกำลังกายหลังจากนั้นวิ่งข้ามถนนโดยที่เธอเนี่ยไม่ข้ามสะพานลอยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยเอกชัย 76 เขตบางบอนกรุงเทพมหานครและด้วยความที่ไม่ข้ามสะพานลอยวิ่งบนถนนนี่นะครับสุดท้ายเธอเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถเก๋งกระทันหันนะครับก็เลยถูกชนแล้วก็เสียชีวิตที่ใต้สะพานลอยนั่นเองครับ คือปกติแล้วเนี่ยน้องสาวของผู้เสียชีวิตเขามาเล่าให้ฟังในภายหลังคือบอกว่าตามปกติแล้วพี่สาวเนี่ยนะครับจะขึ้นรถเมล์เพื่อที่จะไปออกกำลังกายแต่ว่าครั้งนี้ตัดสินใจวิ่งข้ามถนนไปเลยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมาพันตำรวจตรียานาธรสุขสุศักดิ์สารวัตรสอบสวนสน.บางขุนเทียนรับแจ้งเหตุมีรถยนต์เฉี่ยวชนคนข้ามถนนอยู่ที่บริเวณปากซอยเอกชัย
ค่ะ อา
76 เขตบางบอนกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ สำหรับที่เกิดเหตุอยู่บริเวณใต้สะพานลอยใกล้กับป้ายรถเมล์ลักษณะก็คือเป็นถนน3เลนเนี่ยฝั่งซ้ายของหน้าจอเราจะสังเกตเห็นว่าเป็นสะพานลอยเนี่ยฮะภาพชัดเจนมันมีสะพานลอยอยู่ที่จุดนี้แล้วก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ใต้สะพานลอยดังกล่าวด้วยนั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นถนน3เลนเลนซ้ายสุดไปเจอร่างนางชุติภาอายุ
ค่ะ
57 ปีนอนหงายหายใจรวยรินโดยเจ้าหน้าที่พยายามทำ CPR นั่นก็คือปั๊มหัวใจปั๊มหน้าอกแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ นอกจากนั้นใกล้กันเนี่ยยังพบรถเก๋งสีดำจอดอยู่ที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งรถเก๋งคันดังกล่าวคันนี้นี่นะครับมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชนบริเวณกระจกหน้าฝั่งซ้ายแตกเป็นรูโหว่ได้รับความเสียหายแล้วก็มีนายหน่ำโป้ยอายุ 60 ปีเป็นคนขับโอ้โหกระจกฝั่งซ้ายอันนี้แตกเป็นรูพรุนไปเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจากการสอบถามนายหน่ำโป้ยเขาให้การบอกว่าขณะที่ตนเองกำลังขับรถมาในเลนขวาสุดคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนี่นะครับขับรถมาเลนขวาสุดจู่ๆผู้เสียชีวิตวิ่งข้ามถนนออกจากป้ายรถเมล์ตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิดก็เลยส่งผลให้คนขับเขาเบรกไม่ทันจนทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานางสุมาลีคนนี้เป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่าพี่สาวเนี่ยมีโรคความดันโลหิตสูงนะครับและทุกๆเช้าพี่สาวก็จะออกมาวิ่งกำลังกายเป็นประจำนั่นเองครับแล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือเกิดช่วงเช้าก็คือเป็นช่วงเวลาที่พี่สาวกำลังออกกำลังกายนี่นะครับจะเดินทางไปออกกำลังกาย
ค่ะ
อย่างไรก็ตามจากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าโดยปกติผู้เสียชีวิตจะไปวิ่งออกกำลังกายบริเวณห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งสาขาพระราม 2โดยจะขึ้นรถเมล์ที่บริเวณปากซอยเอกชัย 76 กระทั่งวันนี้จู่ๆพี่สาวเนี่ยวิ่งข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามก็เลยทำให้ถูกรถเฉี่ยวชนเสียชีวิตดังกล่าวขณะเดียวกันนะครับบริเวณปากซอยเอกชัย 76 จุดเกิดเหตุก็มักจะมีประชาชนและคนงานของโรงงานเนี่ยวิ่งข้ามถนนอยู่บ่อยๆโดยที่ไม่ค่อยใช้สะพานลอยกระทั่งมาเกิดเหตุในครั้งนี้ขึ้นนั่นเองครับเนี่ยฮะจริงๆไม่อยากจะให้มองข้ามกันเลย
ค่ะ
เรื่องของการใช้สะพานลอยอันนี้จะปลอดภัยมากกว่าคือจุดนี้เนี่ยมันไม่มีทางม้าลายใช่ไหมครับก็คือจะต้องใช้สะพานลอยคือการวิ่งบนถนนแล้วก็ตัดหน้ารถเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะนะฮะมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตมอบให้กับอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงนำส่งไปชันสูตรที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชก่อนที่จะประสานให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับเนี่ยฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยละกันครับ
อา ค่ะ เอาจริงๆนะคะขนาดถนนที่มีทางม้าลายเนี่ยคุณนั่นเวลาเราข้ามทางม้าลายรถยังไม่ค่อยจะหยุดเลยเหมือนคลิปวิดีโอที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูไปช่วงตอนกลางวันเนี่ยบางทียังต้องระมัดระวังเลยนะคะแต่ว่าถ้าถนนตรงไหนที่มันมีสะพานลอยใช้สะพานลอยเถอะค่ะจะได้ป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยในส่วนตัวด้วยนะในของตัวเองด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีถนนมันหลายเลนแล้วเราวิ่งมาเนี่ยบางทีรถเขาไม่ได้อาจจะ
ครับ
เป็นช่วงเช้ามืดไหมรถอาจจะไม่ทันได้สังเกตหรือไม่ทันได้ระวังนะคะอันนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ระมัดระวังกันด้วยแต่ว่าเรื่องนี้ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วยค่ะ
ที่ ทำไมเขาถึงโดนรถที่ชนเนี่ย
เขาวิ่งข้ามถนนตัดออกไปเนี่ย
อืม
ตรงป้ายรถเมล์ผมอยู่ขวาสุดอ่ะ
พี่อยู่ขวาสุดวิ่งขวามาใช่ไหม
ใช่เลนขวาสุด
แล้วยังไงเขาถึงวิ่งออกมา
ผมไม่ทราบตรงนี้
เขาวิ่งจากตรงไหนครับ
จากตรงป้ายรถเมล์เนี่ย
อ๋อเขา
วิ่งตัดออกไป
อ๋ออยู่ๆเขาก็วิ่งออกมาเลยเหรอ ตอนแรกเขานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ใช่ไหม
ไม่รู้ตรงนี้ไม่
อ๋อไม่รู้แต่พอ
รู้อีกทีว่า วิ่งถึงรถแล้วอ่ะ
อืม พี่ก็เลยเบรกไม่ทัน
โอ้ยจะใครเรียกทัน
มันกระ
มันกระชั้นชิด